โครงการวิ่งด้วยกันรันเพื่อสุขภาพ Together Run Fun for Health 2023 จัดวิ่งการกุศลวิ่งพร้อมกัน 6 จังหวัดทั่วประเทศ สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย จัดวิ่งการกุศลโครงการวิ่งด้วยกันรันเพื่อสุขภาพ ถวายเป็นพระราชกุศล วาระครบรอบ 100 ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เพื่อนำรายได้ใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และจัดตั้งมูลนิธิสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย และในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีใน 2 รูปแบบ Virtual Run และวิ่งสนามจริงใน 6 จังหวัด โดยเชื่อว่าประชาชนกว่า 96,000 คน พร้อมใจวิ่งร่วมกันทั่วประเทศ
ก็ต้องถือว่าในวันนี้นะคะที่เราจัดเรื่องของ Virtual Run แล้วก็ Running Day เนี่ยนะคะในการสมัครเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างนะคะคือการวิ่งจริงในวันที่ 21 มีนานี้นะคะเป็นการรวมพลังของพยาบาลที่จะไปเชิญชวนประชาชนนะคะในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ครอบครัวนะคะให้มาวิ่งด้วยกันนะคะรันเพื่อสุขภาพเป็นการดูแลเพื่อสุขภาพพยาบาลมีหน้าที่ดูแลเรื่องสุขภาพประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจัดวิ่งวันนี้ก็เพื่อจะทำให้มีการส่งเสริมนะคะการดูแลสุขภาพร่วมกันโดยการวิ่งจริงในวันที่ 21 นี้เป็นการวิ่งเดี่ยวก็ได้นะคะหรือว่าวิ่งคู่นะคะ2คนหรือเป็นการวิ่ง3คนก็ได้นะคะซึ่งเราจัดทั้งหมดนะคะพร้อมกันเลยนะคะ6จังหวัด นะคะวิ่งพร้อมกันเลยค่ะในเวลา ตีห้า ตีห้าครึ่งนะคะแต่ว่าจะมีอยู่ที่หนึ่งนะคะที่จะแตกต่างจากที่อื่นที่จังหวัดเชียงใหม่เราจะวิ่งในช่วงเย็นเพราะว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยช่วงเย็นของจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นอากาศที่เย็นสบายมากนอกนั้นแล้วก็จะมีที่บึงตะหลวงนะคะแล้วก็ที่โคราชแล้วก็ที่เมืองกาญจนบุรีที่สงขลานะคะแล้วก็ที่นครนายกค่ะนะคะอันนี้ก็จะวิ่งพร้อมกันนะคะในการวิ่งจริงในวันที่
นครนายก
21 หลังจากนั้นแล้วนะคะในวันที่ 21 จนถึงวันที่ 24 เนี่ยเนื่องจากเป็น 96 ปีของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยดังนั้นเราจึงมีการวิ่งแบบ virtual run นะคะเป็นการวิ่งเพื่อเชิญชวนให้มีระยะทางการวิ่งแบบสบายๆค่ะนะคะหรือเดินอยู่ในบ้านออกกำลังกายเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ดูแลลูกหลานเดินไปรดน้ำต้นไม้ปลูกผักหรืออะไรก็แล้วแต่เก็บสะสมแต้มนะคะ 96 วัน 96 กิโลค่ะในวันที่ 21 มีนานี้จนถึงวันที่ 24 สิงหาคมค่ะในขั้นตอนของการสมัครนะคะตอนนี้นะคะสำหรับหลั่นล้าเนี่ยจะเป็นการวิ่งจริงในวันที่ 21 ค่ะนะคะซึ่งเราจะมี เป็นเข้าไปในเว็บไซต์ของหลั่นล้านะคะท่านจะเห็นขั้นตอนของการสมัครเลยค่ะในการสมัครวิ่งจริงในวันที่ 21 เนี้ยนะคะนอกจากเห็นขั้นตอนในการรับสมัครแล้วท่านจะได้เสื้อนะคะสีเราจะได้เสื้อในการวิ่งจริงเนี่ยนะคะในการวิ่งจริงคือสีขาวนะคะแล้วก็ได้เข็มได้เหรียญด้วยนะคะซึ่งเราก็จะจัดส่งไปทางที่บ้านเหนือสิ่งอื่นใดที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดวันนี้ในการเพื่อจะเห็นว่าเราดูแลสุขภาพท่านจริงนะคะเรามีการประกันชีวิตให้ท่านด้วยโดยบริษัทธนชาตินะคะเรา ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยทั้งสองส่วนแต่ว่าขอให้ท่านมั่นใจ ทีมงานพยาบาลของเราเข้มแข็งนะคะ เราดูแลท่านด้วยสุขภาพที่เราส่งเสริมท่านอยู่แล้ว เราจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แต่เราป้องกันให้ท่าน โดยทำให้ท่านเกิดความมั่นใจว่าในการวิ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะ ส่งเสริมการสุขภาพเนี่ยนะคะ เราดูแลท่านนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะนะคะ อันนี้เป็นการลงไปที่เว็บไซต์หลั่นล้านะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นการวิ่งแบบ virtual run นะคะ ท่านจะเข้าไปที่ไทยฟิตนะคะ อยู่ที่ไทยฟิตนะคะ ซึ่งจะเป็นการวิ่งตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 24 สิงหาคม เรามีเหรียญอยู่ 2 อย่าง 2 ชนิดนะคะ วิ่งอย่างแรกท่านได้เหรียญเลข 9 แต่ด้านหลังก็เป็นเลข 96 อยู่แล้ว แต่ถ้า วิ่งแบบ virtual run ท่านจะได้เลข 6 เอามาประกบกันท่านจะได้ 96 ปีนะคะ เป็นเลขมงคลกับท่าน 96 ปี สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สมาคมที่มีพยาบาลแห่งแรกในประเทศไทยที่เป็นผู้หญิงล้วนๆที่จะกลับไปดูแลสุขภาพของท่าน วันใดก็ตามที่พยาบาลเข้มแข็งนะคะ ประชาชนก็จะแข็งแรงด้วยค่ะ
ครับผมก็จริงๆตอนนี้มีเอาจริงๆเลยในมีงานวิ่งจัดเยอะมาก ใครสนใจที่ไหนใครสนใจสนามไหนนี่ก็สามารถเข้าไปร่วมได้แต่ว่าผมว่าอันนี้มันจะพิเศษกว่าหลายๆสนามเพราะว่าคนจัดงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าเข้าร่วม <laughs> แล้วก็มีหลายประเภทด้วยมีหลายสนามด้วยผมว่ามันดู แปลกดีที่ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปสนามตรงนั้นหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาประกาศมาว่าสนามอยู่ที่ไหนบ้างแล้วเราสนใจแบบว่าคือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แค่ออกกำลังกายแค่เก็บวิ่งแต่ว่ามันได้ไปเที่ยววันหนึ่งวิ่งอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีการวางแผนได้หมดเลยในวันที่21พฤษภาที่อาจารย์ว่านะครับหรือว่าใครถนัด virtual run ก็ได้หมดคือมันได้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวิ่งดีออกกำลังกายดีแล้วงานนี้ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือได้ทำบุญ กับ หน่วยงานที่ดีอ่ะ <laughs> ที่สามารถคือหมายว่ามั่นใจได้เลยว่าเงินที่เอาไปเนี่ยเกิดประโยชน์กับประเทศชาติแน่นอน
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับก็ดีใจนะครับผมที่มี หนึ่งเขาเรียกว่า <laughs> เป็นส่วนร่วมในโครงการนี้ก็คือ อย่างหมอลำใช่ไหมครับผมคือผู้สูงอายุอะมีเยอะครับผม ก็บางคนก็ไม่ได้ออกกำลังกายบ้างนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนเลย ใครที่มาไม่ได้ก็ให้ลูกให้หลานพามาก็ได้ครับผมแต่ผมก็อยากวิ่งอยู่แล้วเพราะว่าการที่ผมอยู่ในวงหมอลำก็แค่เต้นเฉยๆใช่ไหมครับ คือ อย่างที่คุณหมอพูดว่ามันได้ไปเที่ยวด้วยอะแต่ หมอลำอะไม่ได้ไปเที่ยวเลยมีแต่นอนอย่างเดียวครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผม ไปวิ่งด้วยกันครับฝากแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับผมหรือว่า แฟนคลับที่ไม่รู้จักหมอลำนะครับผมก็อยากให้เปิดใจนะครับผมว่าหมอลำเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้ไปเจอกันหน้าฮ้านแน่นอนครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ คือในเรื่องของการวิ่งเนี่ยก็อย่างที่หมอก้องบอกไปนะคะว่าดีต่อสุขภาพ แต่จะดีแค่ไหนว่าการวิ่งครั้งนี้เนี่ยเราได้สะสมแต้มบุญกับคุณพยาบาลนะคะ เป็นบุคลากรที่มีความใจดีที่สุดเลยในวงการสาธารณสุขนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณพยาบาลเนี่ยแหละที่ดูแลเราทำให้เราเนี่ยแข็งแรง คือถึงแม้ว่าหมอดาวหมอก้องเป็นหมอนะคะ แต่ การดูแลสุขภาพจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีทีมงานมีคุณพยาบาลที่ดูแลใส่ใจ และวันนี้นะคะ การที่เราได้มาวิ่ง พร้อมกับคุณพยาบาลบอกเลยค่ะ อุ่นใจอุ่นกายนะคะ ปลอดภัยด้วยก็เชิญชวนทุกท่านมาค่ะ
แบบที่หมอกล้องว่านะคะเป็นลมจุดไหนก็ได้ <laughs> มีคนดูแลนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ